สวัสดีครับ พบกับผมโจเซฟนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง ตามติดชีวิตโจเซฟ และเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมกัน Let's go.
คือตอนนี้ผมก็ทำงานอยู่บริษัทหนึ่ง ผมเป็นนักแสดงกิ๊กก๊อกคนหนึ่งนี่แหละ นี่ก็พี่ชายผม และนี่ก็พี่สาวผม
สวัสดีฮะ
นี่ครับ อันนี้ชื่อพี่หนึ่ง
เป็นชาวมาเลเซียครับ
และส่วนคนนี้ชื่อ
เป็นชาวมาเลเซีย
แชมป์ พี่แชมป์ครับ
เรียบร้อยแล้วตอนนี้ มึงลืมชื่อกู
นี่คือเพื่อนของผมเองครับ
ไอ้อย่างนี้นี่
และคนนี้คือพี่มะตูมครับ เขาโด่งดังใน TikTok นะครับคนนี้ เขาหล่อมาก เขาก็หน้าตาคล้ายๆผมนี่แหละ
เขาก็หน้าตาคล้ายๆผมนี่แหละ
และนี่ก็เป็นพี่ช่างแต่งหน้าที่บริษัทที่ผมทำงานอยู่ครับ เขาน่ารักมาก
เขาน่ารักมาก
สวัสดีครับ แล้วนี่พี่พิมพ์โรสนะครับ เขาก็โด่งดังใน TikTok เหมือนกัน ช่อง TikTok ของเขาชื่ออาหนิง นี่เลย
โจเซฟ โจเซฟ โจเซฟ
ส่วนนี่ก็ชื่อจูเนียร์นะครับ เขาก็โด่งดังใน TikTok เหมือนกัน ผมก็อยู่ช่องเดียวกับเขาครับ ชื่อช่อง Brother Family
ลืมแล้ว
ตรงนี้เลยครับ ช่องนี้เลย
ก็คือที่ผมมาอัดคลิปในวันนี้ ผมจะเอาเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าผมได้เคยทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่กับพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ทุกคน นั่นแหละ ส่วนมากผมจะมีความสุขกับพี่ๆ เพื่อนร่วมงานที่ทำงานมากกว่า
และบางคนอาจจะสงสัยว่า มีความสุขแล้วทำไมหน้าบึ้งนะคะ หน้าบึ้งนะครับ ฉายาเก่าของผมมีอยู่ว่าซอเซฟหน้าเดียว ไม่ว่าจะทุกข์จะมีความสุขมากแค่ไหน หน้าผมก็หน้าเดียวครับ
ใค่ถ่ายเปิ้นก็ว่ามาเต๊อะเซฟ เนียนค่ะ
ครับ แล้วที่เห็นมาทั้งหมดนี้ก็คือความทรงจำที่ดีของผม แต่ละคนก็น่ารักกันทุกคนนะครับ
และคลิปหน้าจะเป็นไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโจเซฟด้วยนะครับ ในช่วงตามติดชีวิตโจเซฟครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ